สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์
ค่ะ ค่ะยายาพาเพื่อนค่ะ
เฮาสองคน
อือหือ
กสิมาจัดอันดับหมอลำสาวที่มียอดติดตามหรือยอด
จ้ะ อืม
Follow มากที่สุดนะครับ
อือหือ
8 อันดับเนาะ
อือหือ
ใน Facebook อันนี้เอามาจากใน
ค่ะ
Facebook เลยนะ
จ้ะ
มาจากหน้าเพจเลยของแต่ละคนว่าแต่ละคนมีคนติดตามเท่าไหร่
จ้ะ อืม อ่า
เราไปฟังกันนะครับว่าอันดับที่
อืม
8 คือใคร
อ่า มาที่อันดับที่8เปิด8หมอลำสาวเนาะที่มีผู้ติดตามหลายที่สุดเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อยาอยากสิอ่านสู่ฟัง
ครับผม
อันดับที่8ได้แก่เชอรี่ปิยพร
ครับผม
จากระเบียบวาทศิลป์ซึ่งตอนนี้
น้องก็ได้ลงจากระเบียบวาทศิลป์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อื ม มีผู้ติดตามในโซเชียลถึง
อืม
130,000 คนเลยทีเดียว
ครับผม
ซึ่งในสมัยก่อนเธอไม่สามารถใช้ภาษาอีสานได้เลย
ครับ
เธอก็ได้ฝึกฝนภาษาอีสานจนคล่อง แถมเธอยังชื่นชอบการดูหมอลำมาตั้งแต่เด็ก
ครับผม ครับ
ใฝ่ฝันอยากเป็นนางเอกหมอลำ จนพี่ชายชวนเธอเข้าวงการหมอลำและด้วยความสามารถบวกกับพรสวรรค์ทำให้เธอได้เป็นนางเอกหมอลำภายในแค่ปีกว่าๆ
อืม อืม
ตอนแรกเธอมาอยู่กับคณะหมอลำใจเกินร้อย
ครับ
ก่อนจะมาอยู่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับระเบียบวาทศิลป์
ครับผม
ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้ลงจากคณะระเบียบวาทศิลป์ไปที่เรียบร้อยแล้ว
เชอรี่ปิยพรนี่บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่
ค่ะ
เธอเดินตามความฝันจากตอนแรกเป็นแฟนคลับหมอลำแล้วมีความเกิดอยากเป็นนางเอกอยากเป็นหมอลำขึ้นมา
อืม อือฮึ อืม
เธอด้วยความที่เธอเป็นคนอยู่ภาคกลางพูดภาษาอีสานไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
เธอก็ได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง
อือฮึ
จนเธอได้ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำได้ แบบว่าเต็มตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบมาก
อืม ใช
ถือว่าเก่งมากๆอีกคนหนึ่งนะครับผม
่ จากความฝันจากความฝันฝึกฝน
อืม ครับ
ฝึกฝนด้วยความพยายามของเธอจนฝึกร้องลำได้ก็เลยเป็นนางเอกหมอลำ
อืม ครับ แม่นเก่งอีหลีครับผมต้องขอบ
แฟนคลับก็เลยหลายเนาะ
แฟนคลับเยอะมาก
130,000ค่ะ 130,000 แสนกว่าเอามาลำดับที่7จ้ะ
ครับผม ครับ
ได้แก่บาสปัทมนันท์นี่สาวสวยเสียงดีอีกหนึ่งท่านก็กลายเป็นหมอลำที่เรียกได้ว่ามีผู้ติดตามถึง
อื ม อืม
160,000 คน
ครับผม
จากคณะคำผุนร่วมมิตรนะคะซึ่งเธอก็เป็นหลานของคณะวงทำงานอยู่ในวงการหมอลำเต็มตัวตั้งแต่จบมัธยมศึกษาปีที่6 จบม
อืม ครับผม
.6 นั่นเองทำให้เธอได้รู้ว่าเธอรักในการร้องหมอลำเป็นพรสวรรค์ที่เราได้เห็นหมอลำมาตั้งแต่เกิดมีความสุขในการที่ทำให้คนดูมีความสุขนี่
ครับ อืม นี่ก็อีกหนึ่งคนที่เรียกว่าอยู่ในสายเลือดเลย
อือฮึ
อาชีพหมอลำอยู่ในสายเลือด เธอได้เห็นแล้วก็ได้ซึมซับตั้งแต่เธอเด็กๆ
อือฮึ
จนเธอเติบโตขึ้นมา เธอก็ไม่ทิ้ง
อือฮึ ค่ะ
เนาะการเป็นหมอลำเออ
ใช
แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยถือว่าเป็นนางเอก่ที่มีแฟนคลับเยอะมากๆคนหนึ่งครับผม
่ ใช ใช่ค่ะสำหรับบาสปัทมนันท์อยู่ลำดับที่ 7นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ลำดับต่อไปคนที่6แทนแทนแทนยูกิเพ็ญผกา
อื
นี
ม
่
สาวน้อยมหัศจรรย์
จ้า อดีตสาวลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
ครับผม
อายุเพียง 16 ปีเท่านั้นที่ตั้งแต่เด็กจนโต เธอยังได้เดินสายประกวดร้องเพลงและออกรายการต่างๆ
ครับ
จนก้าวเข้าสู่การเป็นนางเอกหมอลำสาว
อืม
เรียกได้ว่าเป็นเพชรเม็ดเอกของคณะเลยก็ว่าได้ จากเมื่อก่อนอยู่คณะ
เสียงวิหคครับ
เสียงวิหกจากแต่ตอนนี้น้องได้ลงจากคณะเสียงวิหกแล้วอือฮึ
อืม น้องก็ได้เดินตามความฝันที่น้องอยากเป็นศิลปินเดี่ยว
อือฮึ อือฮึ
แล้วน้องก็ได้ไปเซ็นสัญญากับค่ายไหทองคำของอาจารย์ประจักษ์ชัยครับผมเซ็นสัญญา
อืม
3 ปี
อือฮึ
บอกได้เลยว่าตั้งแต่น้อง เลือกทางนี้งานของน้องปังขึ้นเยอะขึ้นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงาน
อืม
ร้องเพลง
อือฮึค่ะ
งานโชว์ตัว งานพรีเซนเตอร์สินค้า งานละครก็เข้าแล้วตอนนี้ครับผม
อ่า
รอติดตามได้เลยสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้เราได้รับชมแน่นอนครับผม
ใช่ และรู้ไหมคะผู้ติดตามในโซเชียลนี่เกือบ170,000 170,000เอาถ้าว่า
อืม อืมๆๆอ๋อ 170,000ครับผม 170,000 นะครับอืม
170,000 170,000เลยทีเดียวอือ น่ารักน่ารักอ่ะมาที่ลำดับที่
ครับผม
5 นะคะ ก้อยชาลินีนี
ครับเอ่
คนนี้สวย
อสวยมากชอบ
สวยเลยนางเอกก้อยชาลินี
อืม
นางเอกสาวหมอลำจากคณะศิลปินภูไทย
ครับผม
ที่ย้ายมาอยู่ในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
อื ม
ซึ่งความฮอตของเธอนั้นบอกได้เลยว่าฉุดไม่อยู่จริงๆ
ครับผม
คิวงานของเธอยาวทั้งเดือนแถมมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียรวมๆแล้วเกือบ500,000กว่าคนเลยทีเดียว
ว้าว เยอะมาก
นี่ อือหือ
ถือว่าก้อยชาลินีเป็นคนที่สวยเสียงดีมีเสน่ห์
อือหือ
หลังจากที่เราได้ไปดูวันนั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะห่น้าเวทีคือน้องก้อยคือสวยแล้วก็น่ารักมาก
ใช ละมุน
อืม
สวยละมุนสวยหวานสวยหวาน
น่ารักมากสวยจริง เสียงดีด้วย
น่ารักมากน่ารักมาก
อืม แล้วก็ด้วยความสามารถบวกกับความสวยความน่ารักทำให้น้องก้อยมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เนาะอืมจริงๆจริงๆครับผม
อือฮึค่ะ 500,000 โอ้โห 500,000กว่าสวยจริงๆพี่น้อง
ใช่ครับ
มาที่ลำดับที่ 4 นะคะ
อืม ใครเอ่ย
จะเป็นใครไปไม่ได้แม่ป้าแม่ป้า
ผู้ใดเอ่ย
แม่ป้าไมค์พัชรีค่ะ
นั่นเด้คนนี้ก็ต้องมา
<laughs>
คนนี้บอกเลยว่าฮอตจริงเก่งจริงแล้วก็เอาแฟนคลับอยู่
จริง ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าหมอลำซิ่งชื่อดังที่ต้องบอกเลยว่าเป็นหมอลำสาวที่กำลังมาแรงในขณะนี้ที่การันตีว่ามีคิวงานแน่นยาวแทบทุกวันจนแบบทุกเดือนทุกวันเลยมีทุกวัน
ครับ อืม อืม ครับ อืม
อือฮึได้รับทิปจากแฟนคลับสูงถึง300,000กันเลยทีเดียว
โอ้
นอกจากนี้ยังยืนยันความปังในยอด follow ถึง เมื่อกี้500,000ใช่ไหมใหม่พัชรี600,000 ค่ะ
ใช่ 600,000 คนโอ้
นี่
ด้วยความมีเสน่ห์ด้วยความ
อือฮึค่ะ
entertain เปิ้น entertain เก่งของเพิ่น
อือฮึ
เนาะเอาแฟนคลับอยู่ถ้านึกถึงหมอลำซิ่งสายม่วนสายฮาแล้วก็สายสนุกสาย entertain ต้องนึกถึงใหม่พัชรีเท่านั้นพี่น้อง
เท่านั้นเท่านั้น
อีหลีครับผม
แม่ป่าของแอนอรดี
อืม แม่น
มาที่ลำดับที่ 3จ้าบอกถึงเมื่อกี้เอง
อันดับ3
แอนอรด
ครับผีม
เขาต่อกันเลย
ครับ
อดีตสาวหมอลำชื่อดังที่ตอนนี้ หันเข้าสู่วงการเป็นศิลปินเต็มตัวเป็นศิลปินเต็มตัวมีผู้ติดตามในโซเชียลถึง700,000
อืม โอ้
เธอเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่น
ครับ
และได้รับรางวัลมากมาย และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พ่อสันติ เจ้าของวงประถมบันเทิงศิลป์
ครับ
มาชักชวนให้เธอไปร่วมวงด้วย
อืม
จึงมีโอกาสไปฝึกร้องฝึกลำที่วงประถมบันเทิงศิลป์
ครับ
และมีคนรู้จักเธอในด้านหมอลำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
อืม
ได้รับฉายาว่าหมอลำสาวเน็ตไอดอล
อืม
ร่วมกับพระเอกนกพงศกร หลังจากประกาศอำลาจากหมอลำนามวิหก แต่ก่อนเป็นหมอลำนามวิหกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เธอก็ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ปัจจุบันได้ออกจากสมาชิกวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเป็นศิลปินอิสระอย่างเต็มตัว
ก็คือมีวงเป็นของตัวเองนั่นก็คือ่อรดีแบนด์
ใช ใช
เรียก่ได้ว่างานเยอะมาก จะเห็นว่าหลังๆแอนอรดีเนี่ยจะขึ้นรับเชิญบ่อยที่
อ่าฮะใช่
หมอลำใจเกินร้อยหวานใจนั่นเอง
อืม
ตอนนี้กะจะแต่งงานกันแล้วเร็วๆนี้วันที่ 29 เมษายนนี้ที่จะถึงนี้เนาะขอแสดงความยินดีกับคุณแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยด้วยนะครับผ่มคู่นี้เป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก
อืม ใช่ 29นี้อืม ใช จากคู่จิ้นสู่คู่จริงเนาะจริงๆโอ้โหน่ารักมากๆมาที่ลำดับที่สองพี่น้องลำดับที่สองบอกขาดคิดถึงกันว่าจะเป็นเธอว่าจะเป็นเธอก็คือนุ่นธิดาพรสายรักนี่สาวหมอลำซิ่งสุดอินดี้เธอเป็นศิลปินหมอลำอิสระการันตียอดผู้ติดตามในโซเชียลถึง1
อืม ครับผม ครับผม อา ครับผม อื ม
ล้านกว่า
ป๊าดเยอะมาก
โอ้โห
โอ้โฮ
นอกจากนี้เธอยังมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองอีกด้วยนี่
ครับผม
ซึ่งนุ่นธิดาพรนี่จะเห็นตามรถแห่ตามหมอลำซิ่งเนาะคณะใหญ่ๆที่แบบไปเล่นตามนี้เนาะรถแห่เนาะส่วนมาก
แม่นๆๆๆๆอีหลี ถือว่าดังมากแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากเก่งมากๆเสียงดีด้วยนะสวย
ด้วยรูปร่างหน้าตาของเธอหุ่นดีหุ่นดีหุ่นดี
อืม ตอนนี้ก็มีเบบี๋อยู่ไม่ใช่เหรออืม
มีเบบีมีเบบี มีเบบี
ขนาดท้องยังสวยเลยบอกเลยว่าสวย
สวยสวยสวยไม่แปลกใจที่มีผู้ติดตามเกือบล้านกว่านะพี่น้องเนาะบ่แปลกใจเลย
ครับผม มาถึงอันดับที่1นะครับผมแทน
แทนแทนแท น แพรวพราวแสงทองอื
ขอปรบมือก่อน คุณแม่แพรวพราวแสงทองนี่ผมขอบอกก่อนว่าเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยอืม
ม อ่าฮะ จริงนักร้องหมอลำซิ่งสาวเสียงหวานที่ต้องบอกเลยว่าเธอฮอตไม่แพ้ใครจริงๆมียอด
ครับ
follower ในโซเชียลถึง2ล้านกว่าเลยทีเดียวนอกจากนี้เธอก็เป็นผู้ก่อตั้งและดูแลคณะหมอลำแพรวพราวแสงทอง
อืม ครับผม
ในอดีตเธอฝึกฝนพัฒนาฝีมือหลังจากนั้นเธอเข้ามาช่วยเหลือคณะหมอลำของบัวผัน
อืม
และเธอก็ได้พบกับนายห้างของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์
อืม
ก่อนที่จะมีโอกาสเข้ามาสู่การเป็นศิลปินในค่ายท็อปไลน์มิวสิกนะจนตอนนี้ก็มาพบรักกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ
Topline Music ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้ลูกลูกหนึ่งคนแล้วก็อีกหนึ่งคนอยู่ในท้องแล้วแล้วลูกก็น่ารักมากน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวอยู่ในท้องแต่
อ่าฮะ อืม ใช่
ท้องได้ตั้งหลายเดือนแล้วก็ยังเฮ็ดงานอยู่นะแพรวพราวแสงทองนี่คือเป็นคนที่สู้มากเก่งมากบอกได้เลยว่า
อืม อืม ซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่ยังรับงานอยู่
ซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่เก่งอีหลีไม่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังแฟนคลับถึงฮักแล้วก็สนับส่นุนแพรวพราวแสงทองขนาดนี้
อืม ใช ใช
ไม่ว่าจะไปที่ไหนคนก็เยอะมากและคิวงาน่แพรวพราวแสงทองตอนนี้เป็นแสงทองฟินแลนด์เนาะ
่ ใช ใช่สมัยฟินแลนด์
เต็มตลอดทั้งปี
อือฮึ
เก่งจริงๆแล้วก็8อันดับที่เราพูดถึงมานี่ก็คือล้วนเป็นคนที่มีความสามารถทั้งสิ้น่เนาะพี่น้องเนาะจัดอันดับตามยอดติดตามใน
ใช
Facebook นะครับผม่
ใช
แล้ว
นี่
ที่ทุกท่านรอคอยเราจะลืมไปไม่ได้อีกหนึ่งคนคนพิเศษ
ใช่ ลืมไม่ได้เลยคนนี้
คนที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้เธอเพิ่งก้าวเข้ามาสู่วงการหมอลำยังไม่ถึง3เดือนเต็มเลยเธอก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆมากมายในวงการหมอลำเราเลย
อืม อืม อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันมาออดิชั่นเพลง cover ปล่อยเพลงตัวเองออกมา2เพลง3เพลงอีก
ใช่
cover อีก1เพลงดังเป็นพลุแตกหมดเลยเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้และยอดติดตามของเธอในเพจเนาะ
ที่สุด จริง ตอนนี้
นั่นก็คืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงยอดติดตามในเพจตอนนี้ 110,000 คนแต่เราจะไม่ได้เอาไว้จัดอันดับใน8อันดับเราให้อันดับพิเศษ
อ่า จริง
รางวัลพิเศษตอนนี้พี่เป็นกระแสที่สุดเลยแฟนคลับเยอะที่สุดก็ว่าได้
รัก ขวัญใจมหาชนไหมตอนนี้ไหม
ขวัญใจมหาชน
ได้ไหมอืม
เพราะว่าอะไรทำไมอุ๋งอิงถึงไม่ติด1ใน8นั้นใช่ไหม
อืม
เราแยกออกมาก่อนว่าน้องอุ๋งอิงเพิ่งเข้ามาในวงการได้แค่3 เดือน
ใช่ ใช
ด้วยระยะเวลา
่ ใช
ถ้าน้องอ่ะเพิ่งเข้ามา3เดือนแล้วน้องมีคนติดตาม
่ อือหือ
110,000 คนขนาดนี้ถือว่าน้องเก่งมากแล้วน้องดังมาก
ใช่
น้องก็เลยได้อยู่ในอันดับพิเศษเก่งจริงๆ
ใช่เป็นขวัญ
เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเป็นขวัญใจของเราด้วย
อือหือ ใช่ค่ะ
เราได้ไปดูตัวจริงหน้าเวทีแล้วน้องคือน่ารักมาก
น่ารักมากหลังเวทีก็คือน่ารักไปมาแล้วพี่น้องต้องยกให้เขาอีหลีน้องอุ๋งอิงต้องยกให้น้องจริง
แม่นครับ วินาทีนี้คือไม่เถียงต้องให้อุ๋งอิงจริงๆ เลือกพูดถึงว่าความปังความดังกระแสแล้วก็
ๆใช่
เขาเรียกอะไรนะ ที่เธอพูดอะไรนะเมื่อกี้ขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนความ fever ของเธอก็ยังฮอตฮิตต่อเนื่องอืม
แมน ครับผม ตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็อยู่ในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือ่ว่าตั้งแต่อุ๋งอิงเข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือปังมาก
ใช ที่สุด
บวกกับความเก่งของบอสโจยมนีด้วยแหละ
ที่สุด วัดโจใช่หลายๆอย่างเนาะมันผนวกรวมกันพอดีเนาะมันผนวกรวมกันพอดีก็เลยแบบทำให้น้องอุ๋งอิ๋งนะดังเป็นพลุแตกภายในแบบชั่วข้ามคืนจริงๆรางวัลนี้ก็เลยต้องยกให้น้องอุ๋งอิ๋งจริง
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เป็นขวัญใจมหาชนเลยแล้วกันอืม
ขวัญใจมหาชนขวัญใจสื่อมวลชนขวัญใจช่างภาพ
ใช่ สื่อมวลชนก็เหมือนพวกเรานี่แหละเราก็ว่าเออน่าจะให้ยกให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นรางวัลพิเศษรางวัลนี้ขวัญใจมหาชน
แมน ใช่ครับ ครับผม
ถ้าเปรียบเป็นนางงามก็ popular vote เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเปรียบเป็นนางงามก็ popular vote เข้ารอบไปเลยทันทีไม่ต้องอะไรเออ
นี่แหละพี่น้องครับ
นี่ เป็นตั้งแต่กันแน่
เราก็ขอแสดงความยินดีกับ
อืม
9หมอลำที่เราพูดถึงล้วนแต่เป็นคนที่สวยน่ารัก
อ่า ใช่
มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองเนาะแล้วก็
ใช่
ที่ขาดไม่ได้คือคุณทั้ง 9 คนเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีคุณภาพมากครับผม
ใช่
อ่ะเราสองคนวันนี้ก็
อืม
ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยววันหลังหรือว่าปีหน้า
ค่ะ
อันดับอะไรเปลี่ยนแปลง เราจะมาจัดอันดับใหม่ให้ผู้ชมฟังโอเคครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์
อือฮึ ยายาพาเพลินจ้า
ก็จะขอลาพี่น้องไปแค่นี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ